สวัสดีครับในเกมเมอร์นะครับผม ใส่ถุงเท้า เดี๋ยว
เราว่า สงสัยถ้าจะกินข้าวมากิน ถึงน่าจะเกินไป พูดแล้วบอกได้รับลม รับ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 พักผ่อน
ทำไมต้องแกล้งกันแบบนี้ด้วย ก็ก็
ไม่มีใครแกล้งเขาตัวเอง
ก็แค่แนะนำก็แค่แนะนำตัวให้แบบแฟนคลับใน YouTube ได้ได้ฟงได้ฟังไงไง
ไม่ใช่เป็นไรกันเนี่ย ดูยังย่างไก่นี่แล้วนะคะ
สวัสดีครับผมจะมีเกมเมอร์ วันนี้เราอยู่กับเกม Pixel Painter นะ เห็นไหมดูเกมสิ เราจะมาเป็นจิตรกรฝาผนัง วาดกำแพงเบอร์ลินที่ประเทศแอฟริกา บ้า เบอร์ลินนี่อยู่ประเทศอะไรนะ ฝเยอรมัน อิตาลี
เอามาคือเรา
มา มาเริ่มกันเกมกันเลยดีกว่า ไม่รู้จะหา นี่ หาห้องเจอแล้ว ภารกิจอันตราย คนขายเนื้อ ดิสดิก อะไรวะ ดิสดิก อะไรวะ เปลี่ยนรูปแบบไม่ได้เหรอ ดิสดิก อะไรวะ ดิสดิก เสรีภาพ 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 ใครซาซามาสเตอร์ มาสเตอร์ด้วย เสรีภาพ อนุสาวรีย์ มันเป็นผู้หญิง เป็นผู้ชายบ้าง แต่งตัวผู้หญิงบ้าง โอ้จะ จะมาอยู่ใกล้ทำไม มาใกล้ฉัน ห่วย ห่วยห่วยวาย เสรีภาพก็ เอาวะ เสรีภาพวะ ตอนแรกเราต้องวาดฐานก่อน เขา เปล่า เสรีภาพ ยืนยังไงวะ โอ้โห ดูทุกคนตั้งใจวาดมาก เราวาดอนุสาวรีย์เสรีภาพ เขายืนทำไม ถ้าจำไม่ผิดนี่ยืนขาแขนนี่ยืนอย่างนี้แหละ มีความตั้งใจ โอ้โห คอโคตรจะยาว มาว่ะ มาว่ะ ต้องหุ่นตรงนี้นะ หือ เอ้า เนี่ย เสรีภาพอะ โอ้โห ทุกคนต้องให้คะแนนเราสิ <laughs> โอ้โห โอ้โห จัดไปนะสาม อื้อหือ อนุสาวรีย์ชัยนี่แบบ เป็นภาพวาด เสรีภาพวาดไม่เป็น <laughs> ไม่ใช่ แบบนี้ก็ได้เหรอ โอ้โห มีคนให้คะแนนด้วย นี่มันอะไรเนี่ย เอลซ่า กัญชา กัญชา <laughs> อ๋อ กัญชานี่เสรีภาพเหรอ ให้ ให้ ให้มันหน่อย เออ เสรีภาพกัญชา โอ้โห คิดได้ โอ้โห มีคน โอ้โห คนให้แต้มกัญชาเยอะ อื้อหือ มา มา เราให้อันนี้ไป ให้ผมสิ เอาไงอะ เอาไงอะ เมาไหมอะ โอ้โห โอ้โห เราให้กัญชาไปแล้ว โอ้โห ดูแต้มครับ ดูแต้ม โอ้โห หกดาว เสรีภาพมาเต็ม เย้ เราคือผู้ชนะ อื้อหือ ไม่อยากจะคุยแบบ ดูเบล ดูเบล นะ วันนี้เราก็คงต้องจบคลิปกันแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้ยังไง เดี๋ยวมาเจอกันใหม่กับเกม Pixel Painter นะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม มีอะไรอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ